ทักทายสวัสดียามเช้าๆจ้า กับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนของยายอ๋อ ยามเช้าๆ
เนาะจ้าหอมมากๆจ้าดอกจะหอมมากจ้า วันนี้ยายคุณด้วยจ้าที่รับชมคลิปยายอ๋อมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายอ๋อก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายอ๋อมักม่วนใหม่ด้วยจ้าดียามเช้าทักทายเพื่อนๆเนาะจ้า พาชมสวนชมบ่อน้ำหลังบ้านเนาะจ้าตรงนี้ก็จะเป็นซองขอบฟ้าเป็นสีทองทองฟ้าเบยเบิกแกงนภาพลซองสนิม จ้ายายออกกสวัสดี สุขสดใสอากาศสดชื่นจ้า สูดบรรยากาศยามเช้าๆให้เต็มปอดเนาะจ้าขอบสวัสดีจ้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บว่ายังไงเราก็ไม่สนใจถึงเวลาก็ออกมาทักทาย ไม่ต้องกังวลทุกซอง ขอบฟ้าเป็นสีทองทองฟ้าเบยเบิกแกงนภาพลซองสนิม จ้ายายออกกสวัสดออกกะลัดเลาะย้ำเสา อยู่แถวแถวศาลาน้อยของยายออเลยจ้า จ้า ชมบรรยากาศอดที่จะเอามาให้ชมต้นบุงาสาลีจ้าส่งกลิ่นหอมหอมจ้า สะอ่อนจ้าเพราะมาอยู่ไกลๆหอมมากๆจ้า ลูกซ้ายปลูกออกกะลัดเลาะย้ำเสา อยู่แถวแถวศาลาน้อยของยายออเลยจ้า จ้า ชมบรรยากาศอดที่จะเอามาให้ชม
ทักทายสวัสดียามเช้าๆจ้า กับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนของยายอ๋อ ยามเช้าๆรุ่งสว่างตื่นขึ้นมาเช้าเรียว เสียงวิหกเที่ยงตรงเหลือเกิน
ดียามเช้าทักทายเพื่อนๆเนาะจ้า พาชมสวนชมบ่อน้ำหลังบ้านเนาะจ้าตรงนี้ก็จะเป็น
ทุกคนแสนดี แสนจะสุขทุกข์ร้อนไม่มี เพราะเรามีเสรีธิปไตย
เนาะจ้าหอมมากๆจ้าดอกจะหอมมากจ้า วันนี้ยายบ่ได้เนาะจ้ายามเช้าๆบรรยากาศเพิ่นดีดีจ้า เย็นสบายจ้ายายออจะชอบมานั่งตรงนี้จ้า ชอบมานั่งทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะจ้า
ทักทายสวัสดียามเช้าๆจ้า กับบรรยากาศยามเช้าที่บ้านสวนของยายอ๋อ ยามเช้าๆ
สุขสดใสอากาศสดชื่นจ้ะ สูดบรรยากาศยามเช้าๆให้เต็มปอดเนาะจ้ะขอบ
คนแสนดี แสนจะสุขทุกข์ร้อนไม่มี เพราะเรามีเสรีธิปไตย
คุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าบ่ได้เนาะจ้ายามเช้าๆบรรยากาศเพิ่นดีดีจ้า เย็นสบายจ้ายายออจะชอบมานั่งตรงนี้จ้า ชอบมานั่งทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะจ้าส่องขอบฟ้าเป็นสีทองท้องฟ้าเบยเบิกแกงนภาพลส่องสนิม จ้ายายออก็สวัสดียามเช้าทักทายเพื่อนๆเนาะจ้า พาชมสวนชมบ่อน้ำหลังบ้านเนาะจ้าตรงนี้ก็จะเป็นเนาะจ้า หอมมากๆจ้าดอกจะหอมมากจ้า วันนี้ยายคุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าคุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าบ่ได้เนาะจ้ายามเช้าๆบรรยากาศเพิ่นดีดีจ้า เย็นสบายจ้ายายออจะชอบมานั่งตรงนี้จ้า ชอบมานั่งทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะจ้า
รุ่งสว่างตื่นขึ้นมาเช้าเรียว เสียงวิหกเที่ยงตรงเหลือเกิน ไม่ต้องใช้เงินซื้อนาฬิกา
ต้นบุงาสาลีจ้าส่งกลิ่นหอมหอมจ้า สะอ่อนจ้าเพราะมาอยู่ไกลๆหอมมากๆจ้า ลูกซ้ายปลูก
ทองส่องฟ้า นกกาโผทลาจากลัง เสียงนกเป็นสัญญาณร้อง
ต้นบุงาสาลีจ้าส่งกลิ่นหอมหอมจ้า สะอ่อนจ้าเพราะมาอยู่ไกลๆหอมมากๆจ้า ลูกซ้ายปลูก
รุ่งสว่างตื่นขึ้นมาเช้าเรียว เสียงวิหกเที่ยงตรงเหลือเกิน
สุขสดใสอากาศสดชื่นจ้า สูดบรรยากาศยามเช้าๆให้เต็มปอดเนาะจ้าขอบออกกะลัดเลาะยามเช้า อยู่แถวแถวศาลาน้อยของยายออเลยจ้า จ้า ชมบรรยากาศอดที่จะเอามาให้ชม สวัสดียามเช้าเด้อจ้าสวัสดียามเช้าตะวันแดงใส
ว่ายังไงเราก็ไม่สนใจ ถึงเวลาก็ออกมาทักทาย ไม่ต้องกังวลทุก
คุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าบ่ได้เนาะจ้ายามเช้าๆบรรยากาศเพิ่นดีดีจ้า เย็นสบายจ้ายายออจะชอบมานั่งตรงนี้จ้า ชอบมานั่งทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะจ้า
ไม่ต้องใช้เงินซื้อนาฬิกา
คุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้า
เสียงดูเวาแววร้องก้องมา ได้เวลาตื่นเช้ามาพอดี ตื่นเช้าอย่างรองส่องฟ้า นกกาโพทลาจากลัง เสียงนกเป็นสัญญาณร้องคนแสนดี แสนจะสุขทุกข์ร้อนไม่มี เพราะเรามีเสรีธิปไตยว่ายังไงเราก็ไม่สนใจถึงเวลาก็ออกมาทักทาย ไม่ต้องกังวลทุกเสียงดูเวาแววร้องก้องมา ได้เวลาตื่นเช้ามาพอดี ตื่นเช้าอย่างไร
สวัสดียามเช้าเด้อจ้าสวัสดียามเช้าตะวันแดงสาคุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าคุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าบ่ได้เนาะจ้ายามเช้าๆบรรยากาศเพิ่นดีดีจ้า เย็นสบายจ้ะยายออจะชอบมานั่งตรงนี้จ้ะ ชอบมานั่งทั้งเช้าทั้งแลงเลยเนาะจ้ะ
คนแสนดี แสนจะสุขทุกข์ร้อนไม่มี เพราะเรามีเสรีธิปไตย
ออกกะลัดเลาะยามเช้า อยู่แถวแถวศาลาน้อยของยายออเลยจ้า จ้า ชมบรรยากาศอดที่จะเอามาให้ชมเนาะจ้า หอมมากๆจ้าดอกจะหอมมากจ้า วันนี้ยายต้นบุงาสาลีจ้าส่งกลิ่นหอมหอมจ้า สะอ่อนจ้าเพราะมาอยู่ไกลๆหอมมากๆจ้า ลูกซ้ายปลูกคุณเด้อจ้าที่รับชมคลิปยายออมักม่วนจ้าคลิปยามเช้าๆของยายออก็แค่นี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกับยายออมักม่วนใหม่เด้อจ้าต้นบุงาสาลีจ้าส่งกลิ่นหอมหอมจ้า สะอ่อนจ้าเพราะมาอยู่ไกลๆหอมมากๆจ้า ลูกซ้ายปลูก
ทองส่องฟ้า นกกาโพทลาจากลัง เสียงนกเป็นสัญญาณร้อง
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
เสียงดูเวาแววร้องก้องมา ได้เวลาตื่นเช้ามาพอดี ตื่นเช้าอย่างไรเสียงดูเวาแววร้องก้องมา ได้เวลาตื่นเช้ามาพอดี ตื่นเช้าอย่างไรว่ายังไงเราก็ไม่สนใจ ถึงเวลาก็ออกมาทักทาย ไม่ต้องกังวลทุก
สุขสดใสอากาศสดชื่นจ้ะ สูดบรรยากาศยามเช้าๆให้เต็มปอดเนาะจ้ะขอบ
ทักทาย